หวัดบึงกาฬนะครับ นี่ก็จัดงานสัปดาห์วันผลไม้บั้งไฟประเพณีของดีเมืองปากคาดนะแห่ขบวนผลไม้นะครับ มีบั้งไฟสวยงาม ชิงเงินรางวัลกันตั้งงบอยู่ที่ประมาณสัก 50,000 บาทนะครับ ก็จัดงานครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการบูรณาการกันนะครับ จัดงาน2อย่างร่วมกันเลย สัปดาห์วันผลไม้ด้วย งานประเพณีบุญบั้งไฟด้วยนะก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีของท้องถิ่นนะครับ ประชาสัมพันธ์เรื่องของผลผลิตทางการเกษตรผลไม้ของดีจากพื้นถิ่นต่างๆนะครับ ชาวอำเภอปากคาดก็รู้จักกันอยู่แล้ว มีอะไรบ้างตรงนั้น จะกินทุเรียนก็มีมังคุดเงาะมะม่วงสับปะรดกล้วยน้อยหน่านะครับอำเภอปากคาดก็ติดอยู่กับแม่น้ำโขง อยู่ตรงข้ามกับภูเขาควายนะฮะฝั่งลาวนู้น อากาศดีฮะเย็นเหมาะสมกับการปลูกผลไม้ดินเขาก็ดีนะฮะจุดบั้งไฟประเพณีก็บูชาพญาแถนนะครับ ที่สถิตอยู่บนฟากฟ้า ขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลนะนอกจากนี้ก็จะมีสินค้าโอท็อปนะครับ จัดมาแสดงขายให้กับพี่น้องที่ไปเที่ยวกันตรงนั้น ก็จะจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 22 ไปจนถึง 27 มิถุนายน เพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลาให้ท่านไปเดินเที่ยวกันอีก 2-3 วัน 25 26 27 นะฮะก็เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ไปกินลมชมโขงกันนะคะ ไปชม ความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ปลาอร่อยด้วยค่ะที่นั่นนะคะ ปลาแม่น้ำโขงตัวเบ้อเร่อเลย